สวัสดีครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง FC แฟนคลับที่รักและเคารพสู่คู่สู่คนครับ ทักทายพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่ง กับบรรยากาศอยู่บริเวณด้านหน้าเวทีของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ บรรยากาศนะครับ ก่อนสตรีมไลฟ์สดนะครับ ในรอบค่ำคืนนี้ บริเวณด้านหน้าเวทีครับ อีกหนึ่งวันครับ ในการเตรียมความพร้อม ที่จะไลฟ์สดนะครับเมื่อแลงนี้ ใครอ่ะ
น้องจูเนียร์ครับ
น้องจูเนียร์ เอาสิ เป็นไง เออ
นอนเล่น
ประจำการ
จ้ะ มานอนเล่นก่อน เดี๋ยวอีกประมาณ 5 โมง 6 โมงไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็มาแต่งหน้าที่บ้านแอดดี้
อาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้า
ตอนเย็นเล่น ขึ้นเล่นแล้ว
เอาเล่นอะไร
เล่นตลกกับข้าวไงพ่อ
มีด้วย
ฮะ
มีลูกด้วย
โอ้ จะได้แจมกับเขาป่ะ
ได้ครับ
เออ
ได้ครับพ่อ
<laughs> แล้วทำอะไรตอนนี้อ่ะ
นั่งเล่นนอนเล่น
ได้ทำอะไรบ้าง มาถึงตอนไหน
จ้าพ่อ
มาถึงกี่โมง
เกือบ 10 โมงแล้วแหละพ่อ ตื่น เพราะเมื่อคืนก็นั่งรอเขากลับพร้อมพวกแดนเซอร์นั่นแหละพ่อ
แสดงว่าเมื่อคืนดึก
ดึกกันอยู่พ่อ เพราะนั่งรอกลับพร้อมกันหมด ครับ เรา
ทางนั้นทีมแดนเซอร์ กินข้าวกับเขาแล้ววะ
เดี๋ยวกินนะพ่อ เมื่อกี้ให้เขาทำกับข้าวเสร็จก่อน นี่ก็ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวไปกินนะพ่อ กินเสร็จแล้วก็รอเวลา รอเวลากิน
รอเวลา รอเวลา <laughs> เมื่อคืนได้ขึ้นบ่ครับ เมื่อคืน เมื่อคืนนี่
ไม่ได้ขึ้นไปเต้นไหนเลย
แห้วบ่
ไม่ เพราะว่าไปที่เอ็ดดี้ไปรวมไปให้ไปนั่งคุยว่าจะเล่นตลกเอาอะไรเล่นขึ้นเล่นอะไรเงี้ย ก็ได้แล้ว เรียบร้อยหมดแล้ว คุยเรียบร้อยแล้ววันนี้
อ่ะ โอเค
เดี๋ยวตอนเย็นพ่อรอดูได้เลย
โอ้
เดี๋ยวพ่อจะตกใจ
เอ๊ะ
เดี๋ยวตกใจแน่ว่าลูกเป็นอะไร จะเล่นตัวอะไร
ตกใจเรื่องอะไร
มีขู่ด้วย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยว ไม่ใช่หรอก เดี๋ยวพ่อจะไม่รู้ว่าลูกแต่งตัวแบบ เออ ทำไมแต่งหน้าแบบเปลี่ยนไปอีก
แต่งตัวสวยอะไรอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวตอนเย็นได้รู้
โอ้
ลุ้น ลุ้น ลุ้น
ลุ้นตอนเย็น
นั่นน่ะ จะเปลี่ยนธีมใหม่เหรอ
เป็นเล่นตลกอะไรพ่อ แต่ว่าเปลี่ยนก็จะหาตลกอะไรมาเล่น แต่วันนี้ก็ได้ เมื่อคืนก็คุยแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว
ว้า เล่นอะไร จะให้เซอร์ไพรส์นะ
เดี๋ยวพ่อได้ดูตอนเย็น เดี๋ยวพ่อได้ลุ้นแน่นอน
<laughs> โอ้โห ลุ้นอะไรวะ ลูซี่
เดี๋ยวพ่อ
ลุ้นเรื่องอะไร ลุ้นเรื่องตลกเนี่ยวะ
แน่นอน
พี่เล็ก มันก็กวยกันอยู่สายไฟก็ได้ อันนี้เส้นนี้มาใส่นี่ พี่เล็ก ของใคร
อันนี้มาจากข้างบนจ้ะ
โอ้ เขาเสียบไปร่องข้างบน จ้ะ เอา โอ้ แสดงว่าทีมไฟ เอามันแล้วแต่เว็นเด้อลูกเด้อมานี่ โอ้ 5 โมงแลงต้องเรียบร้อยเบิดเฮา ทีมงาน เอา ก็ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมในคลิปนี้ครับ อาสิ นี่ พ่อใช้แป๊บเดียว เดี๋ยวไปเอาไม้กวาดอยู่หน้าบ้านมากวาดตรงนี้ ทำความสะอาด จัดโต๊ะจัดเก้าอี้ให้ดี เอาไม้กวาดนี่บอกคือไม้กวาด นู่นไม้กวาดอีกอันหนึ่ง โต๊ะกินข้าวมื้อแลง เก้าอี้มารวมกันไว้ แล้วมื้อแลงบ่มีเวลาเฮ็ดอีก ก็จะว่าไปตลกอีกติ โอ้ โพดเนาะ ตลกไง <laughs> เออ ยิ้มเปื่อยๆ ผ้าผืนนี้ก็ปลดไว้ซะนี่ มันเลยมันหลุด มัดไว้ดิ ราวบันได ราวบันได ครับ บรรยากาศตอนนี้พี่น้อง ความพร้อม กลองชุด ลูกกลอง
ไอ้เบี้ยนหามันดีเลยแซ่
โอ้โห ส่งสัญญาณเตือนแล้ว เอา จัดเด้อลูก ให้มันแล้ว LED เซฟดู ตุ้ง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  ถือว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม นี่คือรูปแบบโครงสร้างเวทีนะครับ ว่าสิเป็นระบบแสงสีเสียงของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน มื้อนี้ก็ในการเตรียมความพร้อมนะครับ ที่จะไลฟ์สดในสตรีมไลฟ์สดผ่านทางเพจหมอลำเพชรลำเพลินนะครับ ครับ มื้อแลงนี่เวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปนะครับ พ้อกันอยู่สถานที่ตรงนี้ครับพี่น้อง ฉะนั้นแล้วนะครับ ฝากพี่น้องเด้อ ยังบ่ทันได้เข้ากลุ่มสนับสนุนบัตรกันเข้ามาเลยนะครับ ซอยกันนะครับ เชียร์ซอยกันสนับสนุนนะครับ พี่น้อง ขอกำลังใจ ขอพลังบวกครับ มื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านไทยบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งในการเตรียมความพร้อมอีกมื้อหนึ่งครับ หลังจากนี้ก็พู้นแหล้วครับ ไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีกบรรยากาศหนึ่งครับ ฉะนั้นแล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ครับ ขอบคุณทุกการติดตาม สำหรับในฤดูกาลนี้ก็ฝากสำหรับท่านเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเด้อ ที่มองหามหรสพไปเสพไปงานในงาน บ่ว่าสิเป็นงานประเพณี งานบุญ งานบวช งานนะครับ ต่างๆ เพื่อเป็นดอกไม้ประดับในงาน ฝากหมอลำเพชรลำเพลินอีกคณะหนึ่งนะครับ ติดต่อได้สายตรงผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับ โดยตรงได้เลยนะครับ 088 533 5199 088 533 5199 รับประกันคุณภาพ ม่วนจวดเสด็จแน่นอนพี่น้องครับ ขอบคุณครับ และสวัสดีครับ